ครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่
สามสอง
สวัสดีครับเด็กๆครับ แล้ววันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ อยู่หน้าบ้านพี่ นี่ก็คือบ้านพี่นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ตรงข้ามครับแทนแทนแทน ร้านอาหารที่ต้องบอกว่า ลีนที่สุดในโลกนะครับ น่าจะเป็นอาหารลีน street food เจ้าแรกในโลกเลยแหละฟังแล้วเหมือนขี้โม้เลยนะ แต่ว่าอาหารการผัดพวกกะเพราคั่วกลิ้งทั้งหลายที่ตอนนี้ระบาดกันทั่วประเทศเนี่ยนะครับ กูเป็นคนคิดครับผม เดี๋ยวขออนุญาตพาทัวร์สักหน่อยกันแล้วกันนะ เพราะว่าหลายคนมาครับบอกว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงด้วยอาหารคลีน แต่ไม่รู้เลยต้นกำเนิดมันเป็นยังไง จริงแล้วตอนนี้เราขายออนไลน์กันประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าร้านเนี่ยไม่ได้เปิดแล้วละครับ แต่ว่าใครที่อยากจะมานั่งเรื่องของมึงนะครับผม คือนั่งได้ แต่อาหารเราไม่ได้ทำสด พี่ก็จะเอาอาหารใส่กล่องเนี่ยเวฟให้มึงแดกครับผม นี่ก็คือตู้ vending นะครับกำลังหาที่ลงอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปลงหน้ามหาลัยหรือว่า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เราก็พยายามที่จะคิดไปเรื่อยๆแหละ พัฒนาทิศทางธุรกิจของเราแตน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  zero calorie นะครับ ก็เป็นน้ำเครื่องดื่มทางเลือกใหม่เรียกว่าเป็น smart drink ที่รู้ว่าทุกคนชอบกินน้ำหวาน แต่ว่าทุกคนจะกลัวความอ้วน อันนี้ แดกได้เลยครับผมวันละกี่แกลลอนก็แดกเลยครับ เพราะว่ามันไม่มีแคลอรี่
Oh, Jesus.
นี่ก็จะเป็นทีมงานแล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าโทรมาก็จะเจอกับทีมงานคุณภาพของเรา หน้าตาดีทุกคนโบกไม้โบกมือด้วยนะคะ Hello Hello ดีภูมิเมนูเราเป็นอาหารลีนเจ้าเดียวนะครับ ที่มีอย.เพราะครัวเราทุกอย่างผ่านสเปคมีอย.หมดนะครับ ถึงได้เข้าพวกห้างได้นะครับ นี่ก็คือแม่ครัวหลักของเราครับผมใช่ไหมครับผมไม่เป็นไงฮะ นี่นะครับ ทุกสิ่งอย่างจะคลอดออกมาจากครัวของเราโดยที่มี พี่ใหม่นี่เป็นแม่ครัวใหญ่ของเรา สวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็นการปั้นขนมจีบกันอยู่นะครับ ที่รสชาติติดเค็มนี้ไม่ใช่ว่าใส่เกลือนะครับผมที่มือครับ <laughs> ผมเล่นนี่ปั้นกันอยู่นะครับ แล้วเราก็เป็นหนึ่งในครัวรู้สึกว่าจะเป็นครัวแรกเลยนะครับที่ดึงเอาฟักทองเนี่ยเข้ามาใช้สูตรอาหารคลีนตอนนี้ต้องบอกว่าอาหารคลีนทุกอย่างในประเทศไทยฟักทองหมดแล้วนะครับ เราใช้กันเยอะครับเป็นสูตรที่พี่ได้มาจากเกาหลีนะครับ และนี่ก็เป็นพื้นที่ครัวของเราโดยรวม นั่นแหละ พาทัวร์คร่าวๆแล้ว วันนี้เข้าสู่เมนูประจำสัปดาห์เราดีกว่า นั่นก็คือ spagetti โบโลเนสอกไก่ครับตัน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 คือพี่ทำอาหารเมนูคลีนมาเยอะแล้วอะแล้วก็มันเป็นอาหารไทยเยอะนะตั้งแต่ตอนต้นเลยกับแนวความคิดที่จะบอกว่าอาหารคลีนเนี่ยพี่อยากให้มันเป็นอาหารที่กินได้ทุกวัน ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยอาหารคลีนเราจะเป็นพวกอาหารฝรั่งนึกออกไหมซึ่งพี่มองว่าคนไทยเนี่ยกินอาหารพวกนี้ทุกวันแล้วมันจะเบื่อ ก็เลยทำอาหารไทย แต่ทุกวันนี้เนี่ยมันผ่านมา สี่ห้า ปีแล้วพี่ว่ากินอาหารไทยทุกวันมันก็เริ่มเบื่อแล้ว ก็เรามาลองทำอาหารคลีนที่หลากหลายมากกว่านี้หน่อยก็แล้วกัน วันนี้เริ่มจาก basic ก่อน spagetti นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักของเรานะครับผม โอเค พร้อมลุยครับ spagetti โบโลเนสเนี่ยทำง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็เปิดก่อนเตาแตดของเรานะครับผม ครับ โดยหลักๆแล้วพี่ใช้น้ำเปล่าเลยครับเพราะง่ายสุดแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีน้ำซุปนะครับ มันก็จะเพิ่มดีกรีความอร่อยขึ้นมาอีกหน่อย แล้วก็เตรียมพวกผักนะครับ หัวหอมครับ เดือดยังหนึ่งเดือดยังมึงอ่ะเดือดยังเออคนละเดือดครับเตรียมอกไก่สับเอาไว้ครับนี่คือตกใจพลอยโจรคิดมาได้นะครับตอนคืนหนึ่งที่เมาๆสมัยก่อนเนี่ยคือพี่ต้องกินคลีนก็คือเป็นกินอกไก่ย่างอกไก่ต้มทุกวันนะครับรสชาติแบบหมาไม่แดกอ่ะคืออนุภาพของอาหารที่ดีเนี่ยมันแบบมันรุนแรงมากนะตื่นมาทุกวันเราเห็นวิวัฒนาการการเปลี่ยนแปลงของร่างกายด้วยตาเปล่าเลยวันหนึ่งกลับมาเมาๆจำได้อยากแดกมาม่าแล้วก็เอาอย่างเงี้ยเอาอกไก่สับร่วนกับน้ำเปล่าแค่นี้เลยแล้วพี่ก็จำได้ว่าใส่ผงชูรสเข้าไปแล้วตอนนั้นก็เหมือนกับมีผักมีกะเพราในตู้เย็นก็โยนโยนแบบมั่วๆซั่วๆแล้วกินเข้าไปแล้วโอ้โหแม่งแบบเหมือนกับเหมือนมีนิมิตมันแบบฝรั่งมันแบบมีหลอดไฟแล้วมันปิ้งเข้ามาข้างหัวเย็ดเข้ทำไมกูไม่ทำอาหารผัดด้วยน้ำเปล่านั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของอาหารคลีน street food เลยประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาพี่รับประกันเลยว่าพอลองชิมดูแล้วเนี่ยรสชาติจะแทบจะไม่แตกต่างเลยถ้าไม่บอกนะไม่รู้เลยว่าไหนใช้น้ำมันอันไหนไม่ใช้น้ำมันนะครับน้ำมันหอยครับซึ่งมันไม่ใช่น้ำมันไม่ต้องกลัวนะครับทุกวันนี้กูยังไม่รู้เลยทำไมมันถึงเรียกว่าน้ำมันหอยใครแม่งตั้งวะเนี่ยมันไม่ได้มีแคลอรี่เยอะนะครับไม่ต้องกลัว ซีอิ๊วขาวครับผมโอเคมันเป็นซีอิ๊วครับอันนี้ สีอาจจะไม่ขาวนะครับแต่สีมันก็เบากว่าซีอิ๊วดำครับผมอันนี้ make sense อันนี้ make sense ปรุงรสเรื่องความเค็มก่อนหลายคนกลัวโซเดียมนะครับแต่กลัวทำหอยทำไมจัดเง่าจัดเง่าแปลว่าอรุณสวัสดิ์นะครับเป็นภาษาเหนือคือโซเดียมเนี่ยถ้าเกิดคนที่เป็นมนุษย์สามัญชนเดินข้างถนนอย่างเราเนี่ยแดกไปครับผมไม่เห็นความแตกต่างแล้วครับแต่ถ้าเป็นพวกนักเพาะกายที่ body fat ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยขึ้นเวทีอาจจะเห็นแล้วใครที่แบบว่า weekend นี้ต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดไปว่ายน้ำไปใส่บิกินี่นะครับแค่งดเค็มประมาณสักสองวันร่างกายก็จะปล่อยน้ำหมดแล้วครับหรือใครอยากจะปล่อยน้ำให้เร็วขึ้นนะครับผม ชักว่าวครับผม และน้ำครับแห่ ผู้หญิงกลัววันไหนมากที่สุดรู้ไหมครับ
วันไหนครับ
วันพุธครับ พุธเป็นตั๋ว ผัวเป็นตุ๊ด <laughs> สมัยนี้การขายของที่เนียนเนี่ยคือการไม่ขายของปั๊บ กินเองสี่ขวดเลยไหนๆก็วันนี้มันก็ร้อนๆนะครับอุ้ยจับ product ด้วย ไม่ขายอะไรมากมายนะครับก็เข้าลอสันทุกสาขาแล้วนะครับท็อปก็เข้าแล้วเราก็สาขาแล้วก็เราจะเข้าแฟมิลี่มาร์ทอีกพันกว่าสาขาด้วยครับฝากด้วย Zero Cal ศูนย์แคลอรี่กินไปเลย อีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญนะครับก็คือซอสมะเขือเทศนั่นเองจริงๆแล้วมันก็จะมีซอสมะเขือเทศสำหรับการทำ spagetti โดยเฉพาะแต่ถ้าเกิดขี้เกียจหา ketchup แม่งเลยครับผมหลายคนกลัวอ้วนนะครับก็ จริงแล้วหนึ่งช้อนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสิบห้าแคลนะครับ ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น ใส่แม่งลงไป เนี่ยประมาณสัก สามสี่ ช้อนนะครับหกสิบแคลอรี่หรือว่าจะใส่มะเขือเทศสับไปเยอะกว่านี้เนี่ยก็จะลดแคลอรี่ได้หลังจากนี้ องค์ประกอบสุดท้าย นี่คือ bay leaf นะครับ จะมีความหอมนะครับ ใส่ไปสักสองสามใบโขกไม่เอาไปครับ จะมีความแบบว่า อิตาเลียนเข้าใจไหมแล้วก็สุดท้ายเลยเพื่อให้ความหอมมันชูออกมานะครับ นี่ก็คือออริกาโนหาซื้อง่ายครับตามซุปเปอร์ทั่วไป นี่ก็คือซอสอิตาเลียนนั่นเองนะครับผมแล้วเส้นนะครับก็เป็นเส้น spagetti ทั่วไป เอาไปลวกกับน้ำนะครับ นี่เป็นเส้นโฮลวีตด้วยนะครับ หลายคนกลัวแป้งในความเป็นจริงแล้ว แป้งเนี่ยมันไม่ได้มี fat อะไร แนะนำว่าในแต่ละมื้อกินเนี่ยกินเท่ากำปั้นของตัวเรานะครับ แล้วสมัยนี้ก็บอกว่าพี่ภูมิต้องเป็นโฮลวีตไหมเราสามารถที่แบบว่ากินเป็นขนมปัง white bread หรือว่าข้าวขาวได้ไหม อยากกินอะไรกินกันไปเลยครับ โอ้โห เรามีระบบ turntable นะครับผมระบบ turntable โอ้โห เอาอะไรมากพวกมึง Sponsor กูหลุดแล้ว ไม่เหลือประมาณอกไก่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับผมที่เหลือก็เป็นผักแล้วก็เส้นหน่อยเพราะฉะนั้นแคลอรี่จานนี้เนี่ยนี่พี่จับมาแค่ครึ่งเดียวเลยนะพี่ว่าจานนี้อยู่ประมาณแค่ สองร้อยห้าสิบแคลอรี่คือน้อยมากนะ อืม มีความแบบ อิตาเลียนใส่แบบออริกาโนให้เยอะๆหน่อยนะครับผมผักอิตาเลียนมันจะมันจะชูขึ้นมาเลย สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเมนูนี้เนี่ยลองเอาไปทำที่บ้านกันดูเพราะว่ามันเป็นเมนูที่ง่ายมากสำหรับใครที่ขี้เกียจทำเนี่ยมันเป็นเมนู of the week นะครับของร้าน ดีเจภูมิเมนูเราก็จะขายสองอาทิตย์เลยแล้วก็จะมีส่งไปเป็น Slim Set ด้วย Slim Set ของเรานะครับสามมื้อต่อวันก็คือยี่สิบเอ็ดมื้อเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถูกเหมือนขี้ รสชาติก็เหมือนขี้ด้วยครับเอ๊ะไม่ใช่เออรสชาติดีครับผมหนึ่งอย่างที่ทำแล้วก็มีความสุขมากทุกวันนี้ก็คือเห็นข้อความของน้องนะครับที่ส่งเข้ามาเยอะมากบอกว่าลองเอาไปทำตามเมนูเนี่ยทำกินกันจริงๆน้ำหนักลดลงมาจริงๆหลายคนลงมาหลายสิบกิโลชีวิตเริ่มที่จะเปลี่ยนเลยนะครับก็ตรงนี้แหละพี่ว่ามันเป็นกำลังใจสำคัญของพี่นะมันเป็น reward สำคัญก็ไม่ได้ทำเพื่อเงินอะไรหรอกครับอาจจะทำเพราะสนุกด้วยแล้วก็แฝงการขายธุรกิจของตัวเองไปด้วยนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ทำเพราะว่าอยากจะให้ พวกเราได้ ได้มีสุขภาพที่ดีกันยังไงก็ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้พี่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับมีอะไรจะติชมด่าว่าตามสบายเลยแฟร์แฟร์แฟงแฟงสำหรับวันนี้ก็คงจะหมดเวลาแล้วแล้วเจอกันใหม่ ep หน้า bye bye